สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า JUMP Assemble นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือที่รวมตัวละครดังจากอนิเมะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball Naruto One Piece หรือแม้กระทั่ง Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองผู้ชมครับเกมนี้ได้ลิขสิทธิ์มาจากชูเอชะนั่นเองนะครับจะเป็นค่ายของทางญี่ปุ่นนั่นเองเนาะหรือว่าเมกาพัทนะใครที่อ่านมังงะญี่ปุ่นอยู่ณตอนนี้นั่นเองผู้ชมก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมกันนะครับก่อนที่ตัวเกมจะเปิดประมาณเวลา 10 โมงประเทศไทยนะถ้าผมคำนวณเวลาไม่ผิดนะครับแล้วก็ต้องลุ้นสิทธิ์เข้าไปเล่นกันนั่นเองนะใครได้สิทธิ์ก็สามารถเล่นได้เนาะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดเกมกันนะครับอย่างแรกนะครับให้คลิกลิงก์ใต้คลิปมาเลยนะครับหลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมเตรียม VPN ไว้แล้วเนาะเกมนี้อยู่ที่ Store ฟิลิปปินส์นั่นเองคุณผู้ชมครับตัวเกมจะเป็นแค่เวอร์ชัน Beta Test นะครับใครที่ไม่ได้สิทธิ์ก็จะไม่สามารถเข้าเล่นได้คือจะชิงสิทธิ์ประมาณ 10 โมงเช้าวันที่ 26 นั่นเองคุณผู้ชมครับคลิปน่าจะลงประมาณสัก 7-8 โมงเช้าอะไรประมาณนี้นะก็อย่างแรกนะครับให้โหลด VPN ตัวนี้ก่อนนี่กดที่ VPN เลย จะใช้ VPN ตัวอื่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะเผื่อตัวนี้ใช้ไม่ได้เวลาที่คนมาใช้เยอะนะพิมพ์หาใน Play Store เลยนะครับเนี่ยพิมพ์ชื่อนี้ไปเลยนะครับใน Play Store เนาะอันนี้ผมติดตั้งแล้วกันหลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทุกท่านควรเตรียมก็คืออีเมลนั่นเองนะครับเราใช้2เมลเนาะทุกท่านจะมี Gmail ปกติ1เมลนะครับแล้วก็ให้ทำการสมัครใหม่อีก1อีเมลอันนี้ก็ลองไปสมัครดูนะครับมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเนาะหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการล้าง cache Play Store เนาะกดที่ Play Store ค้างก็น่าจะเหมือนกันทุกเครื่องแล้วมั้งนะตอนนี้นะครับถ้าไม่เหมือนก็ไปที่ตั้งค่าแอปพลิเคชันแล้วก็หา Play Store เนาะแล้วก็ทำการล้าง cache นั่นเองผู้ชมหลังจากนั้นนะครับมาตรงนี้นะครับการใช้พื้นที่เนาะแล้วก็ทำการล้างข้อมูลนะครับแล้วก็กดลบเลยแล้วก็ปิดแท็บไปด้วยนะ หลังจากนั้นครับทำการเปิด VPN ก่อนนี้จะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับก็เลือกตามใจชอบเลยแนะนำที่มันเขียวๆหน่อยเนาะเช่นอันแรกแล้วกดตัวนี้นะครับมันจะเด้งมาหน้าประมาณนี้นะครับบางทีอาจจะเด้งให้ติดตั้งพวก Open VPN นะครับก็ติดตั้งไปปกติเนาะผมมันน่าจะมีอยู่ในเครื่องแล้วนะครับหลังจากนั้นกด Connect แล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับแล้วก็กดอนุญาตนะครับตอนนี้จะเป็นการ Connect นั่นเองผู้ชมครับนี่ Connect ได้ประมาณนี้นะครับก็มีวินาทีวิ่งอยู่นะตอนนี้นะครับใช้ได้ประมาณชั่วโมงนึงเนาะแล้วก็ดึงแท็บลงมานะครับมี VPN ขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้หลังจากนั้นนะครับให้เปิด Play Store ขึ้นมาเลยนะครับทำการล้าง cache อะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะมันจะเข้าช้านิดหนึ่งนะครับแล้วก็จำที่บอกได้ไหมครับเราต้องมีอีเมล2อีเมลนะอันนี้อีเมลแรกอยู่ด้านขวาบนเห็นปะรูปโปรไฟล์เป็นรูปตัว J นะครับเดี๋ยวผมจะสลับไปที่อีกอีเมลนึงนะนี่ครับตอนนี้ก็สลับอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สลับแล้วมันย้าย store สำเร็จไหมให้มาดูตรงนี้นะครับตรงที่พรีเมียมนะครับมันจะมีสกุลเงินขึ้นอยู่นะ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนสกุลเงินเป็น PHP นะ น่าจะถูกแหละฟิลิปปินส์นะครับ หลังจากนั้นกลับไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ กดที่ตัวนี้เลยนะครับ หรือพิมพ์หาก็ได้ แต่กดตัวนี้จะชัวร์กว่า เราจะได้รู้ว่าเครื่องเรารองรับหรือไม่รองรับ หรือว่าเราย้าย store ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คือถ้ามันขึ้นแบบเนี้ยคือมันย้าย store ถูกต้องนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้มันจะขึ้นตัวแดงนะว่าไม่รองรับในประเทศของคุณหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นให้กดติดตั้งให้เรียบร้อย กดติดตั้งแล้ว อันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวนี้กดตกลงไป พอขึ้นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 0% นะครับ แนะนำให้ทำการตัด VPN เนาะ ปิด VPN นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดเร็วขึ้นเนาะ ก็ดึงแท็บด้านบนลงมาแล้วก็แตะที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัดการเชื่อมต่อเนาะ ทีนี้เราจะได้โหลดใน Play Store ที่แบบเร็วขึ้น หลังจากนั้นนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเปิดเกมเลยนะครับ แล้วมันก็จะมี patch ในเกมน่าจะนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมได้แล้วนะครับ ตรงหน้า patch อย่างเดียวนะ เราจะไม่สามารถเข้าไปในเกมด้านในได้นะ อันนี้ก็เลื่อนอ่าน ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ กดยอมรับนี่ครับพอเข้ามาในเกมอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็จะบอกนะว่า เป็น CBT แบบจำกัดนะครับ นี่ก็จำกัดเนาะ ก็คือช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นเวลา UTC บวก8นะครับ ของไทยเป็นบวก7นะ อันนี้ 11 โมงของไทยก็น่าจะประมาณ 10 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเข้ามาดูตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนที่เราล็อกอินเข้าเกมครับ เราต้องต่อ VPN ของตัวฟิลิปปินส์ด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดนะ อันนี้ก็ต้องชิงสิทธิ์กันนะครับในวันที่ 26 นะ นี่ผมย้ำหลาย ๆ รอบแล้วนะว่าตัวเกมโหลดได้นะครับ แต่เราต้องมาชิงสิทธิ์กับผู้เล่นฟิลิปปินส์แล้วก็ผู้เล่นต่างชาตินะครับที่เขารอจะเล่นเกมนี้กันอยู่นะ ตัวเกมยังเป็นแค่ CBT นะครับ ใครไม่รีบก็แนะนำให้รอตัวเต็มกันดีกว่าเนาะวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีได้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ